สวัสดีครับ พี่น้องชาววาว สวัสดีพี่น้องชาว YouTube และก็ Facebook นะครับ พบพ้อกับทุ่งนาตาหวานอีกแล้ว ทดสอบจุฬาสีเหลือง ขนาด1.60 เมตรนะครับ จุฬาสีเหลืองขนาด1.60 เมตร นี่ลมมาอีกแล้วลมมาแล้ว ยามเช้าขออนุญาตมัดเขา พูนเสียอยู่พุ่นอยู่ไกลๆพุ่นเดี๋ยว วางก่อนแป๊บนึง ไปแล้วไปแล้ว วาวมันอยากขึ้นแล้ว โอ้ย โอ้ยโอ้ย เดี๋ยวโอ้ยลำบากลำบนโอ้ยบ่มันหักหรอกสิ เดี๋ยวนะแป๊บนึงสักครู่ เดี๋ยวจะมาโยนให้เบิ้ง เอาลงต่ำๆกว่านี้นิดนึง ประมาณนี้นะครับ บ่รู้สิขึ้นบ่ขึ้น ติดแล้วติดแล้ววานนี่ เอาขึ้นตก ขึ้นนี่เห็นบ่ เห็นบ่มันติดตามไปเนาะ โอ้ย โอ้ไปแล้วสนุกกระดังอีกคือเก่า ย่านประทัดลม ย่านประทัดลม สนุกกระดังอีกคือเก่า หุ่นปางงางปางงางไปพุ่นละ ปื้อ เอาดังแล้วดังแล้ว โอ้สีเหลืองงามเนาะครับเนาะ โอ้คุณ แต่ไม่รู้ว่าส่งวาวไปส่งไหน ออกไปทางขวาแล้ว มันไปน้ำลมเนาะครับเนาะ ไปน้ำลม โอ้ย ว่าวค่อนข้างนิ่ง ขึ้นดีครับ เสียงสนุกก็ดัง ก็บ่ดังปานไหนเพราะว่าลม มันมีแต่ลมข้างล่างนะครับลมข้างบนมันบ่ค่อยมี โอ้แต่ว่าสีเหลืองขึ้นไปข้างบนขึ้นไปแล้ว ขึ้นไปฟ้าแล้วงามงามเห็นชัดเจนเลยครับ โอ้ของแท้ของแท้ เอาเดี๋ยวขออนุญาตพักคลิปไปเบื้องข้างหน้ากันครับ ว่าแล้วครับ โอ้รู้สึกว่าวาวกินขวานะครับ หรือว่าไปน้ำลม กินขวานิดนึงนะครับเนาะ โอ้ค่อนข้างสั้นเลย ใช่ละว้าว ลมพอกุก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 นี่ ลมแค่พยุงวาวนะครับเนาะเป็นจังหวะมันเป็นจังหวะเดี๋ยวก็ลมแห้งแห้งเดี๋ยวก็ลมคอยแล้วเขาก็เลยบ่ฮู้ว่าว่าวมันเป็นอาการแบบไหน กุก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  <laughs> มาเป็นอย่างว่าบางทีก็แห้งกระโชกบางทีก็ แต่รู้อยู่ดอกว่าว่าวมันกินขวาล่ะ แค่อยากว่าอัดลมแห้งว่ามันสิไปทางไหนเนี่ยแค่นั้นแหละเขาจังปรับเอาเนาะครับเนาะ ไปทางพุ่นแล้วทางไปสะแบงเด้อพี่น้องเอ้ย มักคักนี้ครับตัวน้อย ออกค่อนข้างหนักหัว นะ วาวเอียงขวา เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วไปแล้วไปแล้ว เอามาทางซ้ายแล้วบาดเนี่ยเอา ไปทางไปสะแบงแล้วไปทางไปสะแบงแล้ว <laughs> ว่ามันหนักหัวนะครับเนาะ ว่ามันหนักช่วงมันหนักหัว เดี๋ยวปรับลงอีกนิดหนึ่ง บางทีก็ไปน้ำล้มแล้วล้มมันบ่นิ่งนะครับเนาะ เดี๋ยวปรับอีกนิดหนึ่งปรับอีกนิดเดียว ก็น่าสิได้แล้วล่ะ แล้วก็เขาขยับหัวลงนิดนึงแล้วก็ปรับไปทางซ้ายนิดนึงนะครับเนาะ ซ้ายมือเขานะครับ เป็นขวาของตัววาวแล้วซ้ายของมือเขาเนาะ ไปแล้วไปแล้วไปไหมไปไหม นี่แหละครับว่าวออกลูกหนักหัวมันจะเป็นลักษณะนี้แหละครับ เอียงไปทางไหนทางหนึ่งถ้าล้มมาทางที่ขณะเอียงก็เอียงซ้ายก็ไปซ้ายขวาก็ไปขวานะครับ แต่ว่าที่แน่ๆเนี่ยว่าวเขากินขวาธรรมชาติอยู่แล้ว เอา ในคลิปนี้ขออนุญาตเอาวาวลงไปปรับ จูนนิดนึงนะครับเนาะ เดี๋ยวเขาจะมาอัปเดตกันไม่ว่าเพราะถ้าเขาปรับจูนแล้วว่ามันสิเป็นลักษณะใดนี่นะครับ พอเขามาฟังนี่ก็ต้องมาฟังนี่ไปเลยมันหนักหัวครับมันหนักหัว ใช่ละ น้ำวาวบ่ทัน โอ้น อาการของวาวหนักหัว <laughs> ไปใช่ละ โอ้ยน้ำวาวบ่ทัน เอาสำหรับคลิปนี้ทุ่งนาตาหวานเอาไว้สำนีก่อนครับขอบคุณที่เข้ามาชมคลิปนะครับ จังไดก็ กดติดตามให้หน่อยนะครับ ไปแล้วลงแล้วหัวทิ่มลงพื้นปาก ปลายอยู่ค่ะอุ้ยเฉียดไปนิดเดียว <laughs> ปิดคลิปได้สวยนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้ทุ่งนาตาหวานเอาไว้สำนีก่อนครับขอบคุณครับ